แม่หนูไปแล้วนะ
จ้ากลับไวไหมลูก
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ขับรถดีๆนะ
ไปแล้วรักแม่นะก่อนหน่อยไปแล้ว บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
<laughs> รีบกลับมานะจ้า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 ลูกจ้าจ้ารีบๆหน่อยขับรถดีๆจ้าจ้า
โอเค
ไม่เคยจะเก็บอีกเลยที่นอนน้องหญิง
แม่ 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 เห็นโทรศัพท์หนูไหม
ที่คุณบอกว่ารักแม่ คุณพูดจริงหรือเปล่า เลิกเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก